Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala infiru khifafan wa thiqala. Kena no? Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Infiru khifafan wa thiqala. Keluar oleh kamu berperang ringan dan berat. พวกเจ้าจงออกไปทำศึก เบาหรือว่าหนัก ศึกเบาหรือว่าศึกหนักก็ต้องออก Kaya dan miskin นะไม่ว่าจะรวยหรือว่าจนก็ต้องออกทำศึก Suka dan tidak suka ชอบที่จะออกหรือว่าไม่ชอบก็ต้องออก อ่านะ Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Dan berperang oleh kamu dengan harta kamu และพวกเจ้า จงทำศึกด้วยทรัพย์สมบัติของพวกเจ้า Dan sendiri kamu และตัวของพวกเจ้าร่างของพวกเจ้า ต้องทำศึกด้วยร่าง อ่า หรือว่าด้วยทรัพย์สิน Pada perang sabilillah ในการทำศึก sabilillah นะนะ Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Bermula demikian itu kamu itu การที่พวกเจ้าทำเช่นนั้นนั้น คือทำศึกด้วย ทรัพย์สมบัติ หรือว่าทำศึกด้วยร่าง นะ Terlebih baik bagi kamu ยิ่งที่ดีสำหรับพวกเจ้า Jika ada kamu ketahui ถ้าหากพวกเจ้ารู้ นะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีเลยแล้ว ถ้าพวกเจ้ารู้นะ Maka janganlah kamu perbuat berlamat-lamat ดังนั้นพวกเจ้าอย่าแต่ทำเช่นแช่อยู่ อ่านะ จะทำเพื่อ นายหาปืนไม่พบอยู่ไหมเนาะ อันนู้นะ รู้ว่าจนปล้นบัน อ่านี่ห้าปืนไม่ปอบปอบปืนแล้วห้าหมวกไม่ปอบปอบหมวกแล้วห้าเกือกไม่ปอบ อ่านะปอบ อ่าเกือกแล้วห้าลูกศรไม่ปอบ จนเราก็บอกว่าอ่าจนไปเสียแล้วปอบปังปอนเออไปอ่านะ <laughs> อันนี้อยากจะทำเช่นแช่อยู่นะให้ออกด่วนๆอ่าออกไปรอบ Dan turun pada segala orang munafikin และ ได้ลงอายัด นะต่อไปข้างหน้านี้ในเรื่องของคนมุนาฟิกีนคนมุนาฟิกคนกับโกรก อ่าคนที่ว่าแสดงตัวว่าเป็นคนอิมันแต่ว่าไม่ได้อิมันที่หัวใจไม่อิมันก็เรียกว่าคนมุนาฟิกีนคนมุนาฟิก Yang ketinggalan daripada perang Tabuk คนมุนาฟิก คนกับโกรกที่มันลาจากการทำศึกตาบุกเนาะคือไม่ออกไปทำศึกที่ตาบุก لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك Jika ada mata benda yang mudah tahap panjang lek สมบัตินะที่ง่ายง่ายในการที่จะแสวงหาไหมเนาะ Dan perjalanannya yang pendek tahap panjang และการเดินทางเดี๋ยวนี้อ่าสั้น ทางpanjang และการเดินทางสั้นคือไม่ไกล Nescaya ikut mereka itu akan dikau แน่นอนพวกนั้นพวกมุนาฟิกก็ต้องตามเจ้าไปนะอ่าเฮ้มุฮัมมัดนะพวกมุนาฟิกก็ต้องตามเจ้าไป Yakni jika engkau seru pada ambil harta dunia yang mudah dapat. หมายความว่าถ้าหากว่าเจ้าเรียกร้องนะในการเอาทรัพย์สมบัติดุนยาที่ง่าย yang mudah dapat ที่ได้ง่ายนะเอาได้ง่าย dan dekat และไกลทรัพย์สมบัติดุนยาที่ยกแค่ไม่ไกล Segala munafikin ikut engkau บรรดาคนมุนาฟิกินจะต้องตามเจ้าอ่านะถ้าเจ้าเรียกเรียกร้องเอาทรัพย์สมบัติดุนยาหรือว่าอ่านะเอาง่ายอ่าแล้วก็แค่อ่าของที่เจ้าเนี่ยยกแค่อ่านะ คนมุนาฟิกีนเด็กเดียวนี่บรรดาคนมุนาฟิกีนจะต้องตามเจ้า Ini นี่ไหนล่ะนี่ perang Tabuk นี่นี่นี่คือการทำศึกที่ตาบุกนะ pahala akhirat คือผลบุญakhirat lagi jauh อีกหลากไกลลาวไม่ใช่ยกแค่ Sebab itu เพราะเหตุนั้นแหละเหตุที่ว่าทำศึกตาบุกเดียวเป็นผลบุญakhirat อีกลาวโยกไกลต้องเดินทางไปอ่าลำบากอืมสาเหตุนั้นแหละเยอะ apa tidak pergi สาเหตุนั้นแหละพวกพวกมุนาฟิกนั้นไม่ไปอ่านะ Walakin ba'udat alaihim asyaqqah dan tetapi ini jauh atas mereka itu masyaqqah perjalanan และแต่ว่านี่นี่เนาะคือการทำศึกที่บาดาลนี่ ini jauh ไกล atas mereka itu บนพวกเขาบนพวกมุนาฟิก Masyaqqah perjalanan ลำบากในการเดินทาง Maka sebab itu ดังนั้นโดยสาเหตุนั้นสาเหตุไกลและก็ลำบากเดินทาง Ya apa ketinggalan นะสาเหตุนั้นแหละที่พวกมุนาฟิกนั้นละไม่ยอมไป Wa sayahlifuna billah dan lagi bersumpah mereka itu dengan nama Allah และต่อไปพวกมุนาฟิกจะจะสาบานด้วยนามชื่ออัลลอฮ์ Apabila kamu sampai balik ในเมื่อพวกเจ้าน่ะถึงกลับมาพวกมุนาฟิกนะกล่าวสาบานด้วยนามชื่อของอัลลอฮ์ ลาวิสตะตอนะละครจนะมะอะกุม Jika kami kuasa พวกมุนาฟิกว่า ถ้าหากว่าพวกเราสามารถkeluar สามารถที่จะออกไปทำศึก Nescaya kami keluar แน่นอนเราจะต้องออก มุนาฟิกว่า Yuhlikuna anfusahum membinasa mereka itu พวกนั้นทำให้เสียพวกมุนาฟิกทำให้เสีย akan diri mereka itu ด้วยกับร่างของพวกเขา พวกมุนาฟิกทำให้ร่างของพวกเขาเสีย dengan bersumpah dusta itu โดยการสาบานโกหก สาบานโกหก อ่านะ สาบานพนมังสาบานพนีมังอุซอยพนมังอุซอยพนีมังโกหกหมด Wallahu ya'lamu innahum lakazibun. Dan Allah Ta'ala itu, Allah Ta'ala nan ketahui ro bahwasanya mereka itu ว่าแท้จริงพวกมุนาฟิกนั้น dusta sekalian pada perkataan mereka itu. Allah Ta'ala รู้ว่าแท้จริงพวกมุนาฟิกโกหกทั้งหมดเลยในคำพูดของพวกเขา Dan adalah Rasulullah และการยัง Rasulullah telah izin bagi satu jamaah. Rasulullah ได้อนุญาตให้กับคณะคณะหนึ่ง คณะของคนมุนาฟิก daripada ketinggalan dengan ijtihadnya. Nah, Rasulullah ได้อนุญาต ให้กับคณะหนึ่ง ของคนมุนาฟิก จากการลาคือลาออกรบนะ ไม่ออกรบ Dengan ijtihadnya Rasulullah izin ให้ด้วย ijtihad ของเรา ดวงของนบี ijtihad ของ Rasulullah แต่การที่ Rasulullah พิเคราะห์ เลยก็ นะนะยอมให้แล้วไม่ต้องออกรบ Maka turun kerana mengejikan dia เลยก็ได้ลงอายัด Kerana mengeji akan dia เพราะว่า ที่บอกมันน่าเกลียด akan dia kan Nabi นะ อายัดนี้บอกว่าทำพันน่าเกลียดมาแล้ว Didulukan maaf menetap hatinya คือ อายัดนั้นได้บอกถึงมาอับได้บอก ถึงเรื่องอภัยให้ก่อน อภัยให้กับนบีนะที่นบีอนุญาตให้ผู้นั้น อ่านะไม่ออกรบนะ เลยได้ได้อายัดได้ได้ บอกถึงเรื่องมาอับก่อน menetapkan hatinya ทำให้มั่นคงหัวใจของนบี อ่านะไหนล่ะ afallahu anka lima azin lima azin talahum afallahu anka lima azin talahum Telah maaf Allah Ta'ala, Allah Ta'ala อภัยให้ daripada engkau จากเจ้า ya Muhammad, ya Muhammad. Allah Ta'ala อภัยให้กับเจ้า Kerana apa engkau izin bagi mereka itu pada ketinggalan itu? เพราะเหตุใดเจ้าถึงอนุญาตให้พวกมุนาฟิกนั้น อนุญาต pada ketinggalan itu ในการลาออกรบ อ่าทำไมถึงอนุญาตนะนะไม่ให้พวกนั้นออกรบ Apa kerana tiada engkau tinggal mereka itu dengan tiada izin? Nah, อะไรสาเหตุที่เจ้าก็หมายถึงนบีของเราอะไรอะไรสาเหตุที่เจ้าละพวกนั้นนั้นละพวกมุนาฟิก dengan tiada izin โดยที่ไม่ izin อ่าทำไมเจ้าถึงไม่ละพวกนั้นโดยที่ไม่ izin อ่านะและง่ายๆว่าไม่ต้อง izin ให้มันในการที่มันไม่ออกรบไม่ต้อง izin ให้มันได้ที่เจ้าไม่ละคือเจ้าไม่ปล่อยเสียโดยที่ไม่ต้อง izin นี่อ่านะ hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kadzibin Hingga nyata bagi engkau จนกระทั่งว่าชัดเจนสำหรับเจ้าเฮมุฮัมมัด oleh segala mereka yang benar โดยทั้งหมดผู้ที่จริงอ่าว่าใกล้แรงเดียวเนี่ยว่าอุซุยเนี่ยจริงไหมนะชัดเจนจนกระทั่งว่าได้ชัดเจนสำหรับเจ้านั้น oleh segala mereka yang benar โดยทั้งหมดผู้ที่ว่าจริง pada uzur ในอุซุยของเขาก็อุซุยจริงไหมอ่านะชัดเจนขึ้นมา Dan engkau ketahui akan segala yang dusta padanya pada uzur และเจ้าได้รู้ถึงทั้งหมดผู้ที่โกหกในการอุซุยมันบอกว่ามันอุซุยไปนั่นอุซุยไปนี่อ่านะ เราจะได้รู้ว่าใครหกเอาใครจริงอ่านะไม่ยอมออก La yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ay yujahidu bi amwalihim wa anfusihim. อ่านะ La yasta'zinunaka wallahu a'lam. La yasta'zinuka allazi la yasta'zinuka allazina yu'minuna billah. Syai'illah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa sallam Allah tabaraka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yurfa' wa du'ain. Allahumma zidna 'ilma wa fahma. Allahumma ij'alna minal ulama'il 'amilin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.